คะ ก็ทั้งหมดมีทั้งหมดประมาณ เก้า บท เนื้อหากันน้อยมาก เพราะว่าไม่มีหนังสือและมีแต่สไลด์นะคะ ดังนั้นก็มีหลักในการจำจุดที่จำน้อยนะคะ เทียบกับวิชาอื่นนะอาจารย์ว่าวิชานี้ค่อนข้างง่าย ก็หวังว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คงทำได้นะคะ คนที่ได้คะแนนเก็บน้อย อาจารย์ส่งอีเมลไปแล้ว ใครที่ไม่ได้รับอีเมลก็คิดว่าคงได้คะแนนโอเคนะคะ คนที่ส่งงานทุกครั้ง เข้าเรียนทุกครั้ง คะแนนเก็บก็ค่อนข้างดี ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับตัวนักศึกษาเองนะคะ ก่อนที่จะไปถึงรายละเอียดของการค้าระหว่างประเทศนะคะ อาจารย์ขอกลับไปตั้งแต่ต้นนะคะ ว่าวันนี้ว่าเราเรียนอะไรไปนะคะ บทแรกเราต้องรู้อะไรบ้างนะคะ อย่างน้อยนักศึกษาต้องรู้ว่าเศรษฐศาสตร์คืออะไรนะคะ ปัญหาเศรษฐศาสตร์คืออะไร เป็นศาสตร์แขนง social science สังคมศาสตร์นะคะ และเป็นมีขึ้นมาเพื่ออะไร หลักง่ายๆ เศรษฐศาสตร์ก็คือเป็นการบริหารทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนะคะ ให้ใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะคะ โดยเรามีหน่วยธุรกิจ โดยมากเราก็จะแบ่งเป็นครัวเรือนผู้ประกอบการนะคะ และหน่วยธุรกิจ ครัวเรือนก็จะเป็นหน้าที่ของเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตนะคะ ปัจจัยการผลิตคืออะไร ถ้ายังพอจำกันได้ก็มีที่ดินแรงงานทุนนะคะ และเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตก็จะได้รับผลตอบแทนนะคะ ผลตอบแทนของแต่ละอย่าง ผลตอบแทนของที่ดินก็คือค่าเช่า เราเรียนกันไปแล้วนะคะ ผลตอบแทนของแรงงานก็คือค่าจ้างนะคะ ผลตอบแทนของเงินก็จะเป็นดอกเบี้ยและกำไร โดยหน่วยครัวเรือนก็จะขายปัจจัยการผลิตนะคะ ให้กับหน่วยธุรกิจ หน่วยธุรกิจก็จะนำปัจจัยการผลิตไปทำให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดนะคะ โดยจุดมุ่งหมายของหน่วยธุรกิจก็คือเพื่อให้เกิดแสวงหากำไรสูงสุดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นความสัมพันธ์ของหน่วยธุรกิจและผู้ผลิตหรือหน่วยกับครัวครัวเรือนนะคะ ง่ายๆแล้วก็จำชื่อนักเศรษฐศาสตร์นะคะ ไม่น่ายาก อดัมสมิธ อัลเฟรดมาเชล เป็นเศรษฐศาสตร์จุลภาคนะคะ จำไว้นะคะ แล้วมีจอห์นเมนาร์ดเคนส์เป็นเศรษฐศาสตร์มหภาคนะคะ บทที่หนึ่งจบไป บทที่สอง บทที่สองเราเรียนอะไร พอเรารู้ว่ามีครัวเรือนนะคะ มีหน่วยธุรกิจ แล้วเป้าหมายของครัวเรือนนะคะ เป้าหมายของหน่วยธุรกิจคืออะไร เจ้าครัวเรือนก็จะเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตใช่ไหมคะ เขาก็จะขายปัจจัยการผลิตและนำเงินไปซื้อสินค้าและบริการที่ทำให้เกิด utility หรือความพึงพอใจสูงสุด ในขณะที่หน่วยธุรกิจเป็นเจ้าของปัจจัย เอ่อ เป็นนำปัจจัยการผลิตไปสร้างให้เกิดผลิตภัณฑ์ ให้เกิดกำไรสูงสุดนะคะ ดังนั้นเราต้องเรียนเรื่องกำไรสูงสุด เราก็จะมาถึงเรื่องอุปสงค์และอุปทาน Auiizkung ของมันคืออะไร Auiizkung ก็คือความต้องการสินค้านะคะ และความสามารถในการซื้อสินค้านั้นด้วยนะคะ มันจะไม่ใช่แค่ความต้องการนะคะ Auiizkung ต้องบวกถึงความสามารถในการซื้อสินค้านั้นนะคะ ต้องมีความต้องการแล้วก็ต้องมีอำนาจซื้อด้วยเช่นกันนะคะ โดยปกติแล้วจะมี หก ปัจจัยในการกำหนด Auiizkung เราเรียนไปแล้ว ก็มีราคาของตัวมัน ราคาของสินค้าข้างเคียงนะคะ รายได้ เช่นรายได้สูงขึ้น ความต้องการสูงขึ้น ถ้าเป็นสินค้าปกติ ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นสินค้าด้อย เรายกตัวอย่างในห้องว่ามันเป็นบิ๊กโคล่า รายได้สูงขึ้น ความต้องการซื้อสินค้านั้นลดลงนะคะ นอกจากนี้ก็คืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกัน เช่น ความต้องการของรถกับราคาน้ำมัน ก็อาจจะเป็นราคาที่สินค้าก็คือราคาของน้ำมันที่สูงขึ้น จะส่งผลต่อทำให้คนต้องการลดลดลงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่กำหนด Auiizkung หก ปัจจัยมีอะไรบ้างนะคะ หวังว่าจะจำกันได้นะคะ จากนั้นเราก็ต้องมาเรียนอยู่ที่อุปทานนะคะ Auiizkung คือความต้องการซื้อและอำนาจซื้อ อุปทาน รายละเอียดไปดูเองนะคะ อุปทานคืออะไร ความต้องการขายนะคะ ณ ระดับราคาแตกต่างกันนะคะ อุปทานก็คือ ณ ราคาเนี้ยผู้ผลิตต้องการขายเท่าไหร่นะคะ เมื่อมี หก ปัจจัยในการกำหนด Auiizkung ก็มีปัจจัยในการกำหนดอุปทานด้วยเช่นกันนะคะ ปัจจัยในการกำหนดอุปทานก็เช่นพวกต้นทุนนะคะ ต้นทุนที่ต่ำลง ความต้องการขายก็จะสูงขึ้นนะคะ และนอกจากราคาของมันเอง ถ้าราคาของมันเปลี่ยนแปลงไปก็จะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือเปลี่ยนเป็นเส้นบนเส้นเดียวกัน ถ้าเป็นราคาสินค้านั้น ถ้ามีปัจจัยอื่นๆ นอกเหนือจากราคาของตัวมันเองเปลี่ยนแปลงไป ก็จะเป็นเส้นที่เคลื่อนที่ไปทางซ้ายนะคะ เราเรียกว่าชิดไปทางซ้าย หรือเส้นเคลื่อนที่ไปทางขวา หรือชิดไปทางขวา และจุดตัดของ Auiizkung และอุปทานก่อให้เกิดอะไร ก็จะเกิดดุลยภาพของตลาดหรือราคาตลาดนะคะ ณ ราคาตลาดแกน Y จะเป็นราคานะคะ เป็นราคาดุลยภาพ แกน X ก็เป็นปริมาณดุลยภาพนะคะ ถ้าราคาที่ต่ำๆที่ไม่ใช่จุดตัดของมันเกิดอะไรขึ้น เช่น ณ จุดนี้นะคะ ถ้าระหว่าง สิบเอ็ดจุดห้า นะคะ ความต้องการอยู่ที่ สิบเอ็ด ความต้องการซื้ออยู่ที่ สิบเอ็ด ความต้องการขายอยู่ที่ เจ็ด ส่วนแตกต่างระหว่าง สิบเอ็ด กับ เจ็ด ก็จะเป็นส่วนที่มีความขาดแคลนนะคะ หรือ shortage ในขณะที่ราคาที่สูงเกินไป เช่น สิบสาม ความต้องการขายก็อยู่ที่เส้น supply นะคะ ต้องการขายที่ สิบเอ็ด ต้องการซื้อที่ เจ็ด มันก็จะเกิด surplus นะคะ หรือส่วนเกินผู้ผลิตนะคะ สองจุดนี้นะคะ มันทำให้จึงทำให้จุดตัดเป็นจุดที่มีดุลยภาพ ก็คือมีความต้องการซื้อเท่ากับความต้องการขาย นะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงบนเส้น การเปลี่ยนแปลงตามเส้นก็คือเกิดจากปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่ออุปทาน และปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่ออุปสงค์ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง คือมันจะไปตัดกันที่จุดใหม่ และจุดใหม่จะเป็นเท่าไหร่ก็แล้วแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงของปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ที่ทำให้เส้นชิดไปทางซ้ายหรือเส้นชิดไปทางขวานะคะ บทที่สองก็จบไปง่ายๆนะคะ บทที่สามเราเรียนเรื่องกำไรต้นทุนนะคะ ในหน่วยธุรกิจเราก็ต้องรู้ว่ามีการผลิตเกิดขึ้นนะคะ การผลิตก็เพื่อแสวงหาผลกำไรสูงสุดใช่ไหมคะ เราก็จะรู้ว่ามีการผลิตระยะสั้น ระยะสั้นก็จะมีสองปัจจัยก็คือมีปัจจัยคงที่กับปัจจัยผันแปร ในขณะที่ระยะยาวทุกอย่างสามารถผันแปรได้นะคะ แล้วนอกจากนี้ต้นทุน ขอบคุณค่ะ <laughs> ต้นทุนนะคะ ก็จะมีต้นทุนคงที่และต้นทุนผันแปรนะคะ แล้วเราก็เรียนเรื่องต้นทุนใช่ไหมว่าเรามีเราจะหาต้นทุน ต้นทุนในหน่วยธุรกิจต้องหากำไรสูงสุด ต้นทุนก็จะเป็นคอสของผู้ผลิต รายได้ของผู้ผลิตหามาจากไหน รายได้ก็คือปริมาณที่ขายได้คูณด้วยราคานะคะ และเราก็เรียนเรื่องต้นทุนว่าเป็นต้นทุนทางบัญชีหรือต้นทุนทางเศรษฐศาสตร์ อาจารย์ให้ทำแบบฝึกหัด มีอย่างตอนที่ให้เพื่อนทำขับแท็กซี่ใช่ไหมคะ ถ้าใช้ปัจจัยของเราเอง เราไม่ต้องไปหาซื้อ มันจะไม่ใช่ต้นทุนทางบัญชี แต่มันจะเป็นต้นทุนทางเศรษฐศาสตร์ เพราะมันบวกด้วยค่าเสียโอกาสว่าแทนที่จะนำปัจจัยการผลิตนั้นไปให้คนอื่น ซื้อคนอื่นใช้ทำอย่างอื่นนะคะ แล้วกรณีนี้ก็ให้ไปศึกษาดูว่าอะไรคือต้นทุนทางบัญชี อะไรคือต้นทุนทางเศรษฐศาสตร์นะคะ ส่วนมากถ้านักศึกษาลงมือปฏิบัติเอง เช่นแทนที่เป็นเจ้าของบริษัทและเป็นคนขายเอง เช่นนี้แทนต้นทุนค่าเสียโอกาสคือแทนที่นักศึกษาจะไปทำงานข้างนอกและได้ค่าจ้างนะคะ นักศึกษามีต้นทุนค่าเสียโอกาสแทนที่จะไปทำงานที่ข้างนอก ดังนั้นต้นทุนค่าเสียโอกาสนั้นจะนับอยู่ในต้นทุนทางเศรษฐศาสตร์นะคะ ต้นทุนทางเศรษฐศาสตร์ก็คือต้นทุนที่บวกค่าเสียโอกาสไปด้วยนะคะ ดังนั้นต้นทุนทางเศรษฐศาสตร์ส่วนมากจะมากกว่าต้นทุนทางบัญชีเสมอนะคะ บทที่สามก็จบไปนะคะ ตามด้วยบทที่สี่ เราเรียนอุปสงค์อุปทานแล้วว่าในตลาดมีอุปสงค์กับอุปทานนะคะกำหนดราคา และตลาดเรามีกี่ประเภท ส่วนมากตลาดจะมีสองประเภทหลักนะคะ สมบูรณ์กับไม่สมบูรณ์นะคะ และไม่สมบูรณ์จะแบ่งออกเป็นสามอีกสามประเภทนะคะ ตลาดสมบูรณ์ปกติจะไม่เกิดขึ้นจริงในโลกประจำวันนะคะ ในช่วงชีวิตประจำวันเราก็จะมีตลาดแบบไม่สมบูรณ์ ถ้าเผื่อผูกขาดหมายความว่าอะไร ผูกขาดหมายถึงมีผู้ค้ารายเดียวนะคะ แล้ว เอ่อผู้ค้าน้อยรายก็เช่นมีพอมีคนขายบ้างสองสามรายนะคะเขาก็จะสามารถรวมกลุ่มกันเพื่อตั้งราคาได้นะคะการที่มีผู้ค้ารายเดียวเขาสามารถตั้งราคาเองได้เลยแสวงหากำไรได้อย่างเต็มที่ ผู้ค้าน้อยรายก็คือสามารถรวมกลุ่มกันนะคะเช่นในกรณีน้ำมัน นะคะโอเปกนะคะเขาก็สามารถรวมกลุ่มกันนะคะตั้งราคาน้ำมันได้นะคะแล้วก็มีผู้ค้ามากรายนะคะดังนั้นให้ไปดูว่าการรวมกลุ่มของผู้ผลิตมีอะไรบ้างนะคะรวมกลุ่มแบบสมบูรณ์รวมกลุ่มแบบไม่สมบูรณ์นะคะแต่ละอันมีรายละเอียดว่าอะไรและมีการกำหนดราคาแบบไหนนะคะโดยปกติก็จะมีการตั้งราคาตามผู้นำ นะอันนี้ไปดูเอาว่าใน ระบบแบบผู้ค้าน้อยรายเขามีอะไรบ้างนะคะและข้อดีข้อเสียของการเป็นตลาดผูกขาดคืออะไรนะคะผูกขาดก็คือมีผู้ค้ารายเดียวสินค้าเป็นมาตรฐานเดียว นะคะแล้วทำให้ไม่ต้องมาโฆษณาเพราะว่ามีผู้ค้ารายเดียวไม่ต้องโฆษณาไม่ต้องแข่งขันนะคะแต่ข้อเสียมันก็มีนะคะข้อเสียก็คือเขาสามารถกำหนดราคาได้อย่างเต็มที่นะอันนี้เป็นลักษณะง่ายๆนะคะบทที่สี่ก็จบนะคะ บทที่ห้า บทที่ห้าจะจำเยอะหน่อยนะคะสำหรับนักศึกษาที่ไม่มีพื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์ นักศึกษานิเทศก็ต้องจำว่า จี ดี พี คืออะไร นะคะ จี ดี พี คือ Gross Domestic Product Gross Domestic Product ก็คือมูลค่ารวมทั้งหมดของสินค้าที่สามารถผลิตขึ้นตามอาณาเขตนั้นๆก็คือในประเทศนั้นๆในระยะเวลาหนึ่งปีสินค้าดังกล่าวต้องเป็นสินค้าขั้นสุดท้ายเท่านั้น นะคะ โดยจะมีการคำนวณรายได้ประชาชาติใครเป็นคนคำนวณก็จำไว้ว่ามีสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะแล้วก็มีรายได้ประชาชาติที่สามารถบันทึกได้ทั้งทางด้านรายรับ รายจ่าย หรือผลิตภัณฑ์นะคะก็มีสามวิธีและสามวิธีก็จะได้มูลค่าที่เท่ากัน นะคะเรารู้แล้วว่าทางด้านรายจ่ายหรือด้านผลิตภัณฑ์จะวัดจากอะไรเราก็จะวัดจากมูลค่าเพิ่มใช่ไหมคะมูลค่าเพิ่มคือมูลค่าที่สามารถสร้างได้ นะคะจากหน่วยผลิตนั้นๆนะคะก็คือตัดมูลค่าสินค้าขั้นกลางออก นะคะถ้าในกรณีรายได้ก็นับจากรายได้ทั้งหมดนะคะ โดยสามารถวัดจาก C บวก I บวก G บวก X ลบ M C คืออะไร C คือการบริโภคนะคะ I คือ investment G คือ government spending หรือภาครัฐ X ลบ M คือส่งออกลบนำเข้านะคะและ C ก็จะแบ่งออกเป็นสินค้าคงทน สินค้าไม่คงทนนะคะ I ก็จะเป็นการลงทุนใหม่ๆ บวกด้วยส่วนเปลี่ยนแปลงสินค้าคงเหลือ ส่วนเปลี่ยนแปลงสินค้าคงเหลือก็คือสินค้าต้นปีลบสินค้าปลายปี นะคะ ส่วนรายจ่ายก็ได้แก่รายจ่ายที่ใช้ในการลงทุนของภาครัฐ แต่จะไม่รวมเงินโอนหรือเงินให้เปล่านะคะ และ X ลบ M คือการส่งออกลบการนำเข้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ จำข้อบกพร่องไว้หน่อยว่ามีอะไรบ้างนะคะ บทที่ห้าก็จบไป ต่อมาบทที่หก บทที่หกเราจะมาถึงเรื่องนโยบายแล้วนะคะ ตามข่าวว่านโยบายมีอะไรบ้างนะคะ นโยบายโดยมากก็จะแบ่งเป็นนโยบายการคลังและนโยบายการเงิน การคลัง คิดถึงรัฐบาลเข้าไว้นะคะ การคลังก็คือจะบอกถึงรายรับและรายจ่ายของภาครัฐนะคะ ก็จะมีเครื่องมือในการจัดเก็บของนโยบายการคลังก็คือเป็นการใช้จ่ายของภาครัฐ หรือเป็นการเก็บรายรับของภาครัฐ และรายรับของภาครัฐมาจากไหน รายรับของภาครัฐส่วนหนึ่งก็มาจากภาษี ภาษีทางตรงคืออะไร ภาษีที่ไม่สามารถผลักภาระได้ ภาษีทางอ้อมคืออะไร ภาษีที่สามารถผลักภาระได้ เช่น ผู้ผลิตสามารถผลักภาระไปให้ผู้บริโภคในรูปแบบของราคาสินค้าที่สูงขึ้นนะคะ นอกจากนี้รายรับก็ยังบอกถึงการก่อหนี้สาธารณะ เพราะการก่อหนี้สาธารณะ หนี้ที่ได้มาก็จะเป็นรายรับของภาครัฐนะคะ นอกจากนี้ก็จะพูดถึงรายจ่ายในรูปแบบของงบประมาณนะคะ งบประมาณมีอะไรบ้าง และการก่อหนี้สาธารณะเนี่ยมีไว้เพื่ออะไร ถ้าแบ่งตามระยะเวลาสั้นกลางยาวเป็นอย่างไร สั้นง่ายๆก็คือต่ำกว่าหนึ่งปี กลางก็หนึ่งถึงห้า ยาวก็ห้าปีนะคะ อย่างยาวก็ส่วนมากก็จะเป็นพันธบัตรรัฐบาลนะคะ โดยปกติก็จะใช้เครื่องมือผ่านการรายรับ รายรับก็ได้แก่การเพิ่มภาษีอากร เพิ่มภาษีอากรก็จะทำให้เงินในระบบเศรษฐกิจลดลงนะคะ เป็นการดึงเงินออกมาจากประชาชน และการลดภาษีอากรก็คือทำให้เงินในระบบเศรษฐกิจสูงขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็พวกโครงการของภาครัฐ ก็คือการใช้จ่ายของรัฐบาล การใช้จ่ายของรัฐบาลก็ได้แก่พวกโครงการเช่นแท็บเล็ต พี ซี บ้านหลังแรก รถคันแรกนะคะ การเพิ่มค่าใช้จ่ายของรัฐบาลก็คือเป็นการกระตุ้นการใช้จ่ายนะคะ ของภาคเอกชนและภาคเศรษฐภาคและระบบเศรษฐกิจทำให้มีเงินเยอะขึ้น ดังนั้นถ้าแบ่งนโยบายก็จะแบ่งเป็นนโยบายขยายตัวกับหดตัวใช่ไหมคะ นโยบายขยายตัวก็ได้แก่การลดภาษีนะคะ ต้องการให้เศรษฐกิจขยายตัวก็ต้องลดภาษีนะคะ หรือเพิ่มการใช้จ่ายของภาครัฐ ในขณะเดียวกันต้องการให้เศรษฐกิจหดตัวก็จะลดการใช้จ่ายของภาครัฐ แล้วก็เพิ่มภาษีนะคะ เพราะการเพิ่มภาษีทำให้ครัวเรือนต้องจ่ายภาษีเยอะขึ้น ครัวเรือนที่จ่ายภาษีเยอะขึ้นก็หมายถึงรายได้ที่สามารถนำไปใช้จริงๆนะมีน้อยลงนะคะ ต่อมาก็มาเรื่องการเงินนะคะ เรียนการเงิน การเงินก็จะเกี่ยวกับ อุปสงค์และอุปทานของเงินเป็นตลาดเงิน เราเรียนตลาดสินค้าไปแล้วมีอุปสงค์และอุปทานของตลาดสินค้า อุปสงค์และอุปทานของตลาดของเงินนะคะ ก็ต้องมาดูว่าอุปสงค์ของเงินมีกี่ประเภท บอกไปแล้วนะคะ ตามหลักของเคนส์ อุปสงค์มีสามประเภทนะคะ อะไรบ้าง มีค่าใช้จ่ายจะใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยในยามฉุกเฉิน ใช้ใน ยามจับจ่ายใช้สอยในยามปกติ แล้วก็เพื่อการเก็งกำไรนะคะ และสองตัวแรกคือใช้สอยและยามฉุกเฉิน มีความสัมพันธ์กับปัจจัยที่เรียกว่ารายได้ คือรายได้สูงขึ้น ความต้องการถือเงินสูงขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันการความต้องการถือเงินเพื่อการเก็งกำไรจะขึ้นอยู่กับ ดอกเบี้ย นะคะ นอกจากนี้ก็เรื่องอุปทานของเงินนะคะ อุปทานของเงินจะแบ่งออกเป็น แบบแคบแบบกว้างแล้วก็กว้างมากนะคะ แบบแคบคืออะไร แบบแคบก็คือ จะเป็นแค่เงินสดนะคะ และเงินกระแสรายวัน แบบกว้างคืออะไร แบบกว้างก็คือเงินสดกระแสรายวันนะคะ บวกด้วยออมทรัพย์และฝากประจำ นะคะ แบบกว้างมากก็คือบวก แบบกว้างและบวกด้วยสินทรัพย์ทางการเงินประเภทอื่นๆนะคะ เช่นตัวสัญญาใช้เงินตัวแลกเงินนะคะ ดังนั้นจุดตัดของอุปสงค์และอุปทานของเงินจะได้ดอกเบี้ยดุลยภาค นะคะ ดอกเบี้ยดุลยภาคจะเกิดจากจุดตัดของอุปสงค์และอุปทานของเงินนะคะ นอกจากนี้เราก็ดูว่าใครเป็นคนดูแลเรื่องนโยบายการเงิน นโยบายการคลังคนที่ดูแลก็คือรัฐบาล นโยบายการเงินคนที่ดูแลก็คือธนาคารแห่งประเทศไทย นะคะ คนที่เป็นเอ่อไปกลับไปดูว่าใครเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะเอาแล้วเพื่อนดูแบงค์แล้วก็ตอบแล้วใช่ไหม ค่ะประสานไตรรัตน์วรกุลนะคะ จากนั้นเราก็ต้องดูว่ามีตลาดเงินนะคะ ตลาดเงิน ตลาดเงิน ตลาดทุนนะคะ โดยตลาดเงินตลาดทุนง่ายๆ ก็จะมีตลาดแรกกับตลาดรอง ตลาดแรกก็คือตลาดที่มีการซื้อขายสินทรัพย์ในครั้งแรก นะคะ ในขณะที่ตลาดรองก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ที่ขายออกมาแล้ว นะคะ คือละคือสมมติสินทรัพย์ออกมาขายในตลาดแรกแล้วนะคะ ถ้าจะเกิดการแลกเปลี่ยนในครั้งต่อไป เช่นในตลาดหลักทรัพย์นะคะ ก็ถือว่าจะเป็นอยู่ในตลาดรองนะคะ โดยประเทศไทยก็มีตลาดคือ Set Index นะคะ และอื่นๆก็จำมานะคะว่า เอ็ม เอ ไอ ทำอะไร เอ็ม เอ ไอ ก็คือแลกเปลี่ยนตราสารทุนนะคะ บี อี เอ็กซ์ แลกเปลี่ยนตราสารหนี้นะคะ ที เอฟ เอ็กซ์ ก็คือตลาดตราสารล่วงหน้านะคะ หรือ Future นะคะ อันนี้คือระบบการเงินหรือทฤษฎีการเงิน นะคะ อันสุดท้ายที่เพิ่งเรียนก็เรื่องการเงินและการธนาคาร นะคะ ก็ค่อนข้างท่องจำหน่อย <laughs> นะคะ ว่า ธนาคารพาณิชย์แห่งแรกของไทยไม่ใช่ไทยพาณิชย์นะคะพาณิชย์ธนาคารพาณิชย์ในประเทศไทยแห่งแรกคือฮ่องกงเซี่ยงไฮ้นะคะปีอะไร ธนาคารไทยคือไทยพาณิชย์แต่แต่ก่อนชื่อว่าอะไรนะคะสยามกัมมอจลทุนนะคะระบบธนาคารแบบอิสระมีประโยชน์อย่างไรมีข้อดีอย่างไร นะคะมีข้อเสียอย่างไร นะคะและแบบสาขาเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะคะมีข้อเสียอย่างไรข้อเสียมันก็คือเนื่องจากมันมีสาขามันก็เลยต้องออกจากสำนักงานใหญ่ทำให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างช้านะคะ และหน้าที่ของธนาคารพาณิชย์มีอะไรบ้างนะคะธนาคารพาณิชย์มีจุดมุ่งหมายเพื่อ หากำไรเหมือนกันก็คือดอกเบี้ยระหว่างธนาคารเอ่อเงินฝากและเงินกู้นะคะก็คือกำไรของธนาคารพาณิชย์นะคะและธนาคารพาณิชย์รับฝากเงิน ระบบฝากเงินก็จะมีกระแสรายวันลักษณะกระแสรายวันมีอะไรบ้างนะคะลักษณะออมทรัพย์เป็นอย่างไรบ้างประจำเป็นอย่างไรบ้างนะคะกระแสรายวันเรารู้แล้วว่ามันต้องมากับสมุดเช็คนะคะ ในขณะที่ออมทรัพย์ก็จะมี เอ ที เอ็ม นะคะอื่นๆก็คือการปล่อยกู้การปล่อยกู้เนี่ย การให้สินเชื่อเนี่ยมีกี่ประเภทนะคะ ไปดูนะคะและจากนั้นก็มาดูว่าธนาคารแห่งประเทศไทยผู้ว่าการคนแรกนะคะท่องจำนิดนึงว่าใคร นะคะและลงมาต่อมาก็คือเขาทำหน้าที่อะไรธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะก็คือเป็นนายธนาคารของภาครัฐออกธนบัตร นะคะแล้วก็เป็นควบคุมดูแลสถาบันการเงินอื่นๆนะคะจากนั้น มันจะกลับไปที่นโยบายการเงินที่เราเคยเรียนมาว่ามันมีนโยบายการเงินขยายตัวและหดตัวนะคะว่าจะใช้เมื่อไหร่หดตัวก็ใช้เมื่อตอนเศรษฐกิจตกเอ่อสูงเกินไปมีอัตราเงินเฟ้อ เยอะนะคะก็ต้องทำการทำให้เศรษฐกิจหดตัวนะคะหดตัวจะต้องทำอย่างไรมันก็จะมีขั้นตอนในการทำให้ เศรษฐกิจหดตัวอยู่นะคะก็คือต้องการให้ธนาคารพาณิชย์มีทุนสำรองสูงขึ้น นะคะหรือขายหลักทรัพย์ในตลาดเพื่อดึงเงินออกมา เพื่อเพื่อให้เงินออกมานะคะแล้วก็มีการเพิ่มอัตรารับช่วงซื้อลดตั๋วเงินนะคะต่อมาก็จะเป็น นโยบายการเงินแบบขยายตัวว่ามีอะไรบ้าง นะคะอันนี้คร่าวๆคราวที่แล้วเรียนแล้วนะคะโอเคค่ะ อาจารย์ว่าบอกแล้วคลาสนี้ปิดปิดห้องที่ ยี่สิบนะคะก็คือตอนนี้ประมาณยี่สิบสามแล้วอาจารย์ก็จะ คนที่อยู่ข้างหลังรบกวนล็อกห้องประตูหลังให้หน่อยนะคะ โอเคค่ะ คนที่ยังไม่ได้ส่งใบลาไม่ว่าจะเป็นลากิจลาป่วยลาอบรมคอม ในช่วงที่ผ่านมาอาจารย์ให้โอกาสถึงวันศุกร์นี้นะคะ ก็คือสามารถส่งทางอีเมลได้ แต่ส่งให้ถูก อาจารย์นะคะ เพราะว่ามีอาจารย์หลายท่าน บอกว่านักศึกษาส่งอีเมลไปหา อาจารย์ท่านอื่นนะคะ อื่นก็คือเลขที่หนึ่งถึงวันเช็คชื่อก่อนค่ะหนึ่งถึงเจ็ด สี่ สอง สาม หนึ่ง